สบายดีพี่น้อง Hello Hello everyone พี่น้องมาเฮือนสาวร้อยแล้วเอามากล้วยต้นนี้ให้ <laughs> หลานแล้วว่าสิมาเอามาคุ้งมาคุ้งกะ very small <laughs> มื้อนี้เฮาสิเฮ็ด cooking papaya salad มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมนูตำบักหุ่งนะทุกคนสิออกนาขึ้นนี่ฮะปีนก็บ่ได้ มันเป็นไม้ที่บอบบางสาวร้อยเสียมสาวร้อยบัดนี้เอาเสียมมา
เอาก็เดี๋ยวจะเหยื่อ
เอาอีร้อยยืนได้บ่ยืนได้บ่เอาหมากต้นเป็นหมากหุ่งเอาหมากตัวอยู่หลุมสุดเลย
สบายดีทุกคน
เจ้าของสวนปิดให้ <laughs> บนนู่นสิเทิงแล้วยางมันเข้าตาเด้อโอ้ยต้นหงแม่ฮักแล้วพอแห้งเสียมี <laughs> อ้ายว่าจะตื่น <laughs> เอาพอตามอยู่ให้อีกเลย Very small พ่อโอเค thank you
ไป
โอ้ยบ่อุ้มก็ยังลูกบ่อุ้มก็ยังยางมันมียางหาอร่อยเถือเพิ่นมักดอกไม้นางเก่งน้องบุพาน้องสลอย โอ้ยหักบ่หอมดอกอันนี้นะเหม็น ไป ให้เจ้าของสวนเพิ่นถือออกบัดนี้ มาสวนสลอย สลอยได้ประตูใหม่บ่ได้มาเฮือนเราแต่เฮิงจนเราใส่บานประตูพี่น้องฝนบ่สาดแล้วบัดนี้ว้าเพิ่นได้ประตูใหม่ ประตูวินโดว์ไปสลอยไปก่อนออกไปก่อนเลยเสื้อผ้าเขาตากอยู่ในเด้เพราะว่าฝนมันตกช่วงนี้พายุเข้าพี่น้องไปก่อนแล้วลอยขี่น้ำเอื้อยเด้อเจ้าของเฮือนบ่อยู่มาลักผักอีตู่กับผักบัวละพาระวังรถล้มเด้อแล้วก็หลีกไปไกลเติบ <laughs> ผักอีตู่บ่ลอยนั่นนะเออต้นใหญ่ผักอีตู่ต้นนั้นผักบัวละพาเอาผักบัวละพานำเลยอืมเราอันปลูกหลายหรือเปล่าผัก เอาคือเขียว ก็มันคือเขียว มันงาม เออ โอเค ดมเบิ้งดมเบิ้งก็หูแล้วแม่นผักบัวละพาพอละร้อยมันสิเบิดสวนหนึ่งอ่าเขาไปหลักบ่พอไปทั้งร้านทั้งอาเฮือนสาวพรนะงามงามพี่น้องเฮือนสาวพรเจ้าของเพิ่นยังบ่ทันละมาอยู่อยู่ ยังอยู่กรุงเทพอยู่ อันนี้เฮือนแม่กับพ่อเพิ่นนี่อยู่ในหัวหน้าเขาหน้าเฮือนเว้าผิดหน้าหน้าว่าซั่นออกหน้าดูแลจนเว้าผิด มาลักเอาหมักอันหุ่งสะลอย แล้วก็มาเอาผักบัวละพากับผักอีตู่ผักอีตู่เฮามีพี่น้องแกงเห็ดดูแลแล้วมันเหียนเบิด <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ได้ทุกคนมักหุ่งสองหน่วย แล้วก็ผัก แต่ว่าอยู่ในนาเฮานะผักบุ้งก็มีพี่น้องอ๋อร้านน้อยก็เข้าไปนำมีแต่ย่านบ้งเก่ง นี่ทนทางนางเงินสลอยตีทนทางผักอีตู่ผักบัวละพาใบมันกูดเนาะอย่าคือผมเฮานี่เอาไปแกงใส่ต่อนี่
ไปจ้า
ออกมาฮอดนาแล้วทุกคนว่าสิบ่เอาแล้วผักแว่นแต่ว่าขามกายบ่ได้มันงามว่าสิเอาไปกินกับตำบักหุ่งเห็นพี่น้องว่ามันแซ่บคือกับกินแกงหน่อไม้เลยไปหน้ามาเพื่อนหาวิ่งไปซ้ายเอาแบบใดเด้เฮ้ยเขาลกเขาอีตกถึง อยากเก็บผักแว่นแต่ว่าบ่อยากลงหนองอยากตก ยังบ่เรดี้สิเปียกแต่ว่าเอาคือเก่า
นี่ I don't think
เอานอนเนาะ เอาไปกินกับตำบักหุ่งเห็นพี่น้องว่ามันแซ่บ ว่าสิเอาไปกินลองเบิ่ง
มาแม่กิ้ง
ผักแว่น อ๋อผักแว่น นี่คือผักแว่นนะทุกคน แต่มันไม่ใส่แว่นเลย โอ้ยงามดิ จะร้อยบ่มักว่าผักอันนี้
บ่มักมันหึนมันหึน
มันเป็นยัง ว้าวผักอันนี้จริงเฮิน
หึนอะไร
อ้าวพี่น้องมันบ่ได้เฮินเลยว่าอันนี้นะอีหลี ว้าวบ่แม่นลีดไปกินข้าวมาแล้วบ่ได้ล้าง ลีดก่อนบ่ได้กินผักอันนี้ ว้าวอีหลีนี่ลอย
อ่ะ
ไผพาบ่ เกิดมาก็เคยได้ยินว่าผักอันนี้เฮินเด้อนี่ เกิดมาจนสามสิบไปได้ร้อยเลยนะ มันเฮินอีหลีนี่
เออ
บ่ได้ว่าหยอก
เฮ้ออันนั้นคือรถฝันเลย
อ๋อแสดงว่าเราบ่มักรสชาติมันนี่บักงามๆทุกคนเลย ทำสิกิน ร้านอยากไปนำแม่มันบ่ ผักขี้ตมสิมัน ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเราชอบมากๆเลย
ลม
ผักกะแยงกินกับตำบักหุ่งได้อยู่
ได้ไปรถ กิ้งรถล่มนะ
เดี๋ยวไปเอาร้าน ก็ไปเอาร้านตลาดยังมีขายอยู่ปะจ๊ะ โซ่งาม มันอยู่ในขี้ตมมันจักสลอยจังมา กลับไปทาแป้งแต่งหน้าก็งามได้ผัก ไอศครีมมัน นี่ผักแว่น กินกับป่นกบกินกับตำหมักหอกหมักหุ่งกินกับแกงหน่อหมอกหน่อไม้พี่น้องแซ่บ ไป บังเอิญนี่ทุกคนมาหอดเทียงนะคะว่าเช็ดตำหมักหุ่งกินบังเอิญว่าเขาบอกก็ไปตึกแห่ ได้กระปูหลายหลายมันเดือนไหนเนาะ
อืม
อืม เบิดละเรื่องอย่างเดียว
อืมตัวบ่ใหญ่นะปูก็ได้
เอาไอ้ก็ไอ้ก็มีก็
อืมตามโตมามันเป็นเหมือน
หมอนอยู่แบบนี้
ตัวหน้าตรงนี้พอดีคือ นั่น
อืมหลายลีร้อยปดเป็นเยอะ
ปลดเป็นอยู่แล้ว <laughs> เจ้าของแหก็ปลดเป็นเลยเนาะ <laughs> เลี่ยมก็อยากให้ปลดเลยเพราะว่าปลดเป็นอยู่
เฮ้ยกระปูได้กินกับตำบักหุ่งเฉย
กระปูเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็บ่เบิ่ง
ตัวแหล่กับตัวอันนั้นน่ะตัวเหลืองอะตัวเหลืองสิมันกว่าเนาะ
ตัวแหลบ่มัน
แต่เก่านะครับถ้าเรากินกบน้อยก็หลายเด้อคือแหเราน้อย
อืม
แม่ขนมสิ
กบน้อย
ก็บ่น้อยปานใดเดะ
มื้อแลงใส่เบ็ดบ่
จะเบ็ดปลาเนาะ
เรือบ่ได้ใส่บ่
ใส่ก็ใส่ยังอยากใส่อยู่
อืมวานนี้บ่ได้ใส่
เมื่อคืนนี้
เดี๋ยวถ้าเบิ่งทุกคนมื้อแลงใส่เบ็ดปลามื้อนี้
คืนนี้ไปหาเหยื่อง
เฮ็ดแนวกินก่อน
บ่ได้ได้แต่หมากหอย
ปลา ปลดยากเลย กระปู ปูนา
เอาล่ะตัวนี้
มันกัดกกเขาพี่น้องช่วงนี้มันแพ้แห้ง
ลายดีรอเด้อบ่ต้องย้านมันเบิดกระปูน
เบิดเนาะ
กินอะไรก็บ่สู้มันดอกเอาล่ะผู้ปลดเป็นตัวสุดท้าย
ครับ ว้าวแกลบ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  ชั่วโมงหนึ่ง มันคล่องคักกะลีลอย
ปูใหญ่
ปูในกิ่งมากินตะปู
เบิดแล้วล่ะอื้ออืม
ว่าขนมโพดง่ายได้ก็
เออพออีตู่เรางามเราบ่สู่แกงเห็ด
ไปปู
เราอยู่สองผัวเมียป่ะพอ
ไปปูบ่
สิว่าบ่อยู่เป็นครอบครัวใหญ่ ป้า
ไปปูเล่นน้ำบ่
ปล่อยปูเล่นน้ำกิ่งบอกให้ปล่อยกระปูไปเล่นน้ำ
อ๋อ
แล้วมันสิหนีบมือ พอแล้วเอาไปขวบ
ใช่ไปปล่อยบ่
มาฮอดแล้วอีแม่เราแกงบอนแซนบักหอย ออมบอน ลงมาฮอดหน้าแล้วพี่น้องเขาอันเฮ็ดแนวกินแต่ว่าเฮายังบ่หิวข้าวว่าสิมาลกหญ้า เฮ็ดคือซื่อแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็ลกมื้อนี้ ว้าลกอีหลีได้ทุกคน
ใส่เกิดลงไป
ลกอีหลีลกอีหลี ลกบ่มันแคมทาง คนกายไปกายมาจังสิว่าเขาเฮางามลกบ่อนแคมทางทางในมันมีหญ้าก็สั่ง
โลกะกิน
ยิงมาลกกาซอยหญ้าซอยป่านี่
บ่ลงก็ยัง คัน
ลกหญ้าก่อนบ่ทันละหิวข้าว
ลงเวลามันมีงูใหญ่ในไหนานะ
ป้าป่าเห็นงูใหญ่นี่นะโอ้
บ่ลงไปยัง
งูใหญ่งูใหญ่ ตัวใหญ่ลีลอนี่ โอ้มันกัดคออร่อยนี่
น่ะ
ตายโดดมันมากันร้านเด็กลงมา ไปเบิ่งเขากำกันทุกคน เขากำอยู่ทางอย่าลายแห้งนี่รอ
ปะเบิ่งเขากำปะกินปะมันสูงแล้ว
เขากำดำวังสักมือเหรอ อาทิตย์ก่อนเอ้ยบ่แม่น
ทิศหรือ
สี่หรือสามเนี่ยเหรอ
ทิศปลายป่ะ ทิศหนึ่งแล้วมีไหม
อาทิตย์หนึ่งหรือเปล่า
อืม
ป้าหยาไรรอบ่น ป้าหยา
ตกยากบ่มีน้ำ
ป้าหยา คันบ่อนนั่นหยามันนั่นแห้งมันลกหยาคันหนามมันมีน่ะดึงง่าย จะน่าสิบ่ได้กินข้าวกำ ดำแล้วผัด บ่ได้กินหัวหยาหลายโพด เนี่ยล่ะพี่น้อง เอาดำแล้วก็ต้องได้ดูแลมันก็ต้องได้ลกหญ้าให้มันเขาแต่มันบ่งามเท่าหญ้า เฮาเพิ่นบ่ได้กินหญ้า หญ้าหญ้ากับเขาซ้ำกัน ถ้าดำดำบ่ได้ไถบ่ได้ขาดเด้ดำซับกับนาอันหวานหญ้าขึ้น อันนี้นะเขาเขากำนะต้นมันก็ยังสีดำเนาะ
พวกมันชี้ๆได้เลย
แม่น look ให้มัน beautiful
โลกยาวก็รู้สึกกับมันห่าง
ลูกหญ้าแล้วมันห่าง หญ้างำแล้วมันถี่ จีบแม่ผู้เฒ่าเขา อยากกเขา นางเก่งแอว ตอนอยู่กับเฮาบ่ได้หายเด้บัดมาอยู่กับพ่อกับแม่ละหาย เด็กหน่อยมันมาแอบพ่อแม่ บ้านเฮาเอิ้นแอบ บ่ฮู้ว่าบ้านพี่น้องเอิ้นหยัง แอวเด้ ได้นั่นอยากได้นี่โอ้ยหอมแกงบักหอยอีแม่เด้ เมกเมกมีหิวข้าวแล้วเด้นี่ โอ้พี่น้องเอาไปให้งัวกินก็ได้เอาบ่เลย
เอาบอกไม่รู้
ปลาหลายๆแต่ก่อนมากินขี้งัว ปลาหลายเด้อมากินขี้งัว เออ
จะได้กระปอนใส่ตัวเอง
ลกไปเรื่อยๆ สิลกไปเรื่อยๆแต่อีกหน่อยสิลกเหรียญๆบ่เทิงไปแล้วลกอีนี้สิลกให้มันแล้วเบิดไห้หนึ่งเลย ลดหุ่นไปนำพี่น้องเอ้ย ป้าป้า Oh my god คือลายจ้ะ
มือวัดมือกับอะไรให้เนาะ
ลายดีเหรอหักแล้วแว่อยู่ดอก ลกง่ายก็ลกกะ ป้าลายดีเหรอ เหยียบเขาไปน้ำตะพึดตะพื้
มันถี่เด้บนถี่
บอนเขาหวานเนี่ยนอนร้อยเนาะเขาก็อ่อนอ่อนเลย
ฮะ
อ่อนก็อยู่ในติ๊บอีก
น่าสิแม่นแม่ไอ้กิ่งดำ
เบิ่งแน่ผู้
อ่าน่าสิแม่นบ่แม่กิ่งดำมันละสิ
ลายแห้งโหดพี่น้องเลย อันนี้เอาไปกินกับตำมะฮุ่งได้อยู่
กินแล้ว
กินกับสลอยวะ ก็ว่ากินได้นะใบอันนี้ กินกับแกงหน่อไม้ แต่ว่าเขาเคยหยำเบิ่งแล้วฟีลแบบคมๆแบบ
ปรากฏเนี่ย
สากๆคือคล้ายๆคือหญ้านี่ เบิ่งจังหนึ่งก็จะคือหญ้านี่ ก็แม่นแต่หญ้า เดี๋ยวเราสิลกก่อนพี่น้อง โอ้ยเรื่องแห่งหลายไปถ่ายมึงดูค่ะ
อ่าไอ้มีจะมาลกพี่
ว้าเอ้ยเอ้ยลกให้นี่พ่อ ป้าหลายนี่เหรอ เดี๋ยวก่งเลย
บ่เพราะว่าให้นี่ให้ก็หมู่
ให้ในไข่ก็มี ดิ ไปจะมันลกใช่ไหม เย้ เย้มันลกหญ้าใช่ไหม มาขึ้นตัวฟันมาสเปซจะมันลกหญ้าใช่ไหม Come on come on ฮะ
บ่ไอ้มีจะให้แพ้ให้เทิงจะเอาให้ลุม
เออไปเอาให้เรื่องนั้น ลกแรกเขากลับมีสองสามให้ โอ้ very good
บ่บ่ได้แปลนะมันหวานเป็นข้าวหวานเด้บ่ละลูกนะ
ข้างหม้อไว้เด้อเลย จักเออจักสิเฮ็ดเมนูหยัง ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องได้แต่มักหุ่งสั่นก็ตักมักหุ่งถ่าเลยก็ได้ แหล่สลอยขึ้นก่อน อีโตปีนี้จักมันมาแต่ไสหลายกว่าเก่า เนี่ย เลยเดนบ่ฮัลโหลก็เปิดเลย แถวกันเทนาหลาย เสือเฮากับป้าไว้ในหัวเลย โอ้บรรยากาศเที่ยงนาทุกคน เขากำลังกินข้าว กินข้าว มีแม่อีพ่อบ่เกาะ หลานกินข้าวเที่ยง เดี๋ยวจะขึ้นไปเฮ็ดแนวกินกับบัดนี้ กินข้าวคนละเวลาเพราะเฮากินข้าวสวยเด้ โอ้ยบ่อนนี่แห่งกระเต็กจักเขาแต่กันได้อั่นหญ้ามันนี่โห เห็นแล้วเป็นตาอยากจูงงัวมาใส่ เขา เขากับหญ้าซ้ำกันเลยพี่น้องนี่นะ อืม เบิ่งได้ฮัลโหลขึ้นนะ โอ้ ปาดหญ้าเบิ่งโซแปลกว่ามันลกกะ ตัวนี้ลกออกแล้ว ก็ยังมีหญ้าอยู่วางกลาง เบิ่งโซแปลก ว่ามันเขาลกกะ แต่บ่ลกก็ได้แปลมันบ่ได้มีเขาลกแต่บ่มันมีต้นเขา เออ บ่มีเขาลกเอาบ่บ่มีเขาต้องลกเอา เสียเมื่อยเฮาซื่อๆจูงงัวมากินเนาะแม่นแท้ แต่อยากจูงงัวมากิน จูงงัวมาแล้วก็ป้าซ้ำสิกินงัวนะ เอ้ยบ่มันมีเขานะ เพราะว่ามันบ่ได้มีเขาเด้ ต้นน้อยๆนี่ ไทยนี่มีเขากว่า ไปเมื่อก่อนพี่น้องมัน ให้ตะกร้าตัวนั้น ขึ้นมาแต่ลกหญ้าแล้วพี่น้องนี่หอย โอ้กระปูปลาปูปูปักมือ ปูหนีบมือ ต้มมาหอยกินกับตำมะฮุ่งกัน ยังไง มาเฮามันมันบ่ลุกอีแมวไปตกมัน แม่นแต่หวดเนาะ มันสิต้มบ่เบิดดอกพี่น้องเอาสิไว้อัน ปล่อย มันหลายแฮง
เอามาให้
เนาะลืมเดี๋ยวเอาแต่มักใหญ่ซะเลย มักน้อยปล่อยมันจังแพ้ เดี๋ยวสิแกงต่อทุกคนนี่อันนี้ต่อซื้อมาแต่ตลาด นางต่อ ต่อทุกคนใส่มักพริก หน่อไม้ส้มขาดบ่ได้ ใส่หน่อไม้ส้ม
เอาไปเลยเอามา
ใช่
ไว้อะก็มาพูดนี้
อ่าจะแซ่บไปเลย
เรื่องกูก็มันเป็นทานทางเขา
แล้วก็เก่งนั่นแหละเราว่าบอกว่ามันแซ่บมันเราตำบ่แซ่บเรามันสิผิดเพี้ยนหมดแล้วอะ
ลงที่
เขาจะจักความลงมาดูว่า
เก่งเลย อืม
โอ้น้ำลายสวด
ซิมมันก็ได้
นัก student
อย่าหยิบลงให้มันลง
student
ตก
แซ่บ
อืม แซ่บ
ไปแล้วคุณนักเรียนหน่อยไปแล้ว
จนได้มาช่องทงส่วนของแบบนั้น
แซ่บเลย
จำ
แซ่บบ่ สเปรย์เรากระปุ่นมาข้างแนว
อยู่เฮือนก็ยังมีอยู่
จะเป็นหิวเขานะคือว่ามักหุ่งมันน้อย
ทางเงินจะกินแบบอันนั้น
น้อยเนาะ
มันน้อย
โตโยต้าแบบนั้น
คือว่ามันน้อย
แบบนั้นก็ต้นจ้าผมยังจะเป็นสิ่งสิ่งกระเตย
ข้างหิวเขาบ่คือจะว่ามักหุ่งมันน้อยเดียวนะ
พัน อันละแบบชมของเราชม
อีแม่นะพันยังกะตีเป็นเลขเบิดพี่น้องเรามักเลข
แปะไว้เลย
จะสู้
อายบ่
คือ
<laughs> บ่ได้มักคนเดียวแต่ว่านี่
มันเด็กแมวมันเด็กเหมือนกัน
เด็กแม่ที่มีชู้ทุกคน
อาซิม
แม่สลอย แม่เฮา
ที่หาที่เก้าที่เลย
บ่ได้เผ็ดดอก ธรรมดา
อืม
อนาคตเจ้าแปรก็มักเลข
ที่แปดห้าแปดเก้าแปดเหรียญงานป่ามาบ้าน
ไว้แม่เรามัก
หาว่า
แซ่บบ่ อืมเนาะเส้นมักหุ่งซิมข้างแน่อ่าเส้นกระปุ้น
ออกห่วงกูพันจะกินที่ออกห่วง
แซ่บบ่เผ็ดอยู่
อืมมันตกเกาะเนาะ
กันเผ็ดกับพอดีกินกับข้าวปุ้น
นี่ให้ที่เห็ดนี่ดิ
ห่อนท้องบ่บ่
นี่
ยุบเอาตั้งแต่อันนั้นมันเดี๋ยวมันอุ้มได้เดือน
นี่
แล้วแล้วพี่น้องป้าเจ้าแปรนะ
อะไร เนี่ยมันหนัก
มันจะครบแล้วนะมีแถวนะ
เคยขางซ้าย ผักแหวนพี่น้องเอามากินกับตำมะฮุงเห็นพี่น้องว่ามันแซ่บอ้ามือติดตำมะฮุง
แคบมาแล้วแนวมัน
จะเคยกินบ่แม่
อืม
ถ้าควรละพายพ่อนะงามงามแบบ
มันสอดกันกับอัน
ไปโต
มันเด่น
ผักอีตู่พี่น้องกิน
มัน
ถ้ามันดักขึ้นขึ้นคือคิวบ่
เดียวกันเลย
อยากออกอยากออกคือกันกับไผตู้
เป็นซ้ำ อืม
เอาบ่แกงบอนนะ
ต้มหน่อไม้ เอาเอาป้าคือหลายอย่างแท้ ดูได้ต่อนะมากินนำกัน
ฉันกินแล้วต่อเลยแล้วไปเมื่อ
อีหยังอันนี้นะ
แกงบอนใส่หมักหอย
แกงบอลแกงหอยกูนี่เฮ็ด
มันก็บ่เปื่อยแล้วบ่นะ
ว้าวมันบ่ให้เปื่อย
จำนี่แหละพอดีแซ่บกับมันเปื่อยแล้วมันบ่แซ่บเฮา
สูตรใหม่แล้ว
แล้วก็ยังเบิดนะเขากินไปก่อนนี่ บอกให้มันเปื่อยแกงพร้อมกันเลย
เนี่ยผู้อยู่ตารางคือบ่ฮ้องค่ะ
แกงบอน
กินแล้ว
กินแล้วไปแล้ว
อืม
แกงบอนบ่เปื่อยซะตุนนะเอาบ่ไว้
อืม
อ่าต้มหมักหอยกับปูลูกปลาเอา
เอาขึ้นมาแล้วครับ
หลายอย่างเลย มาเลย
อืม
ลงเลยลงเลยกินเลย
มันงิ่งกันนี่ตัวขึ้นก็ขึ้น
นี่นี่นะ
อืม
อืม
มันคือผักวะละครับ
เอาซิมก่อนเด้อ
นี่มันออกคือไผอีตู้นี่ติ
เอาซิมก่อนเด้อว่าซั่น
นี่ก็กินเลย
กูก็ไป
ป้า
ไปเด็ดเอาเด็ดเอามาแล้วก็มาใส่แกงเฮ็ดเอ้า
เอาแม่สตูนบ่กินบ่
กินกิน
ได้จองคำเลยนะ
ป้าได้อาหารแซ่บปานนี้บ่กินบ่
กินนะ
ได้มากินกินนั่นแหละสตูนแล้ววะ
มาเด้อ อ่าหลังลง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อิ่มแล้วบ่มีท้องแตก
ไปแล้วทุกคน
เด้อพี่น้องเด้อ
เรียกได้จองคำนะ
อื้อหือ
เอามือป่น
คุยหน่อยได้อร่อย
แค่อันเผ็ด เผ็ดบ่ล่ะ เผ็ดแห้งเยอะ ก็บ่ให้ละแม่กินคือบ่กิน
เอาเพชรเป็นไร อ่ะแล้วกินอีกแล้วอยาก
ถ้าบ่กินในหญ้าจะปวดเนี่ย
เดี๋ยวป้อนไปแล้วตัวเองก็ยังยังบ่อิ่มนะ
แซ่บผักอีตู่แกงแกงอืมต่อเลยผักอีตู่กับบอกกับผักบัวละพา
อืม
เดี๋ยวเอาไปพูดแล้ว
แซ่บผักแว่นกับตำ
แม่เขาติดมือ
ไปลกหญ้าด้วย
เออผักแว่นกินกับตำหุ่งก็ได้บอก
อืมแซ่บ
ได้แม่เรากินครับ
มันกินสามเทื่อจ้ะ
แซ่บบ่แม่
อืมแซ่บ
อืม
อืม
กิน
อืมกระปูมัน ถ้าตื่นคือมากินน้ำใจ บ่แซ่บบ่
มันแซ่บเลย
คือบ่ถึงรส
บ่มันบ่แซ่บบ่แซ่บมาเลย
เนี่ย
พอดีแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อทุกคนกินข้าว อืมรีบขอมาให้เลย
อืม อืมแล้วก็
อืม ขึ้นดีเนาะ ขึ้นผักบัวบาลพา แกงผักบัวละพาเสียต่อ
อืม
มัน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 ปนกันเนาะ
มันปลูกใกล้กัน
ปลูกจุกันอยู่เนาะ
อืม
เนี่ยกินนนักเวทกับลำพุงแซ่บบ่แม่
แซ่บแซ่บ
อืม แม่เอากินข้าวแล้วเหรอ ดิมาแม่ดิตามห้องดิ
นะเอาหนึ่ง
เด้อกินดิ
แซ่บกันแล้วก็เดีย อืม
แล้วอันเอายังจิ้มมาเนี่ยนะ
เอาใช้ผักแวนน้องงานอ่ะ
กินเรื่องหอยกินมาได้วินหัว
หมกห้อยยังคือมีแต่ลูกมัน
เอาตอนมันบ่
บอกให้หน่อย
ต้มมันต้มหมกห้อยนะคะว่าน้ำพดลงๆแล้วให้เทลงมาทางที่หม้อ
อืม กลับอยู่ โอเคพอแม่น้องเดี๋ยวจะกินข้าวก่อน